สวัสดีค่ะ มโน Channel 888 นะคะ วันนี้มโนจะพามาชมเมืองเฮโนล่าค่ะ ในประเทศฟินแลนด์ เป็นเมืองเล็กๆค่ะ มีประชากรอาศัยอยู่ที่นี่ประมาณ 18,000 กว่าคนนะคะ อันนี้เป็นจุดชมวิวค่ะ ที่มโนอยู่ณเวลานี้เป็นร้านกาแฟค่ะ ผู้คนที่มาที่จังหวัดเฮโนล่าจะนิยมมาที่นี่นะคะ เพื่อมาชมวิว อันนี้เป็น หอไว้ส่องเรือสมัยก่อน แต่ตอนนี้ทำมาเป็นร้านกาแฟนะคะ เขาจะเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 โมงเย็นนะคะ เรียกได้ว่าถ้ามาที่นี่ก็จะเห็นเมืองเฮโนล่าทั้งหมดเลย นี่ค่ะวิวจะสวยงามมาก เมืองเฮโนล่าเป็นเมืองที่อยู่ติดกับทะเลสาบนะคะ คนฟินแลนด์นิยมที่จะซื้อที่ไว้ทำ บ้านพักตากอากาศค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือบริเวณด้านในของร้านกาแฟที่มโนอยู่ณเวลานี้นะคะ ก็จะมีการตกแต่งด้วยภาพวาด นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีภาพวาดตาม ฝาผนัง แล้วก็มีวิวสวยงาม ให้ได้มองเมืองเฮโนล่าได้ทั้งเมืองเลยค่ะ ที่นี่จะเปิดเฉพาะฤดูร้อนนะคะ จะไม่เปิดฤดูหนาว ค่อนข้างจะ ใช้ ฮีเตอร์ในการปรับความร้อน ค่อนข้างมาก ดังนั้นจึง ไม่นิยมเปิดในฤดูหนาว เปิดเฉพาะฤดูร้อนอย่างเดียวค่ะ จะมองเห็นได้ว่ามีทะเลสาบล้อมรอบเมืองเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นด้านใน ของร้านกาแฟที่นี่นะคะ เขาก็จะตกแต่งด้วยภาพวาดต่างๆ ตามจินตนาการของแต่ละคน บางคนมาที่นี่มีจินตนาการอะไร เขาก็จะวาดรูปและให้ที่นี่เป็นที่ระลึกค่ะ ปกติที่ร้านกาแฟนี่จะมีคน แวะเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆ พอดีว่าปีนี้เกิด โควิด ขึ้นมานะคะ มีโคโรนาขึ้นมาก็เลยคนจะไม่ค่อยขึ้นมาเวลาใกล้เคียงกัน นี่ค่ะ จะสังเกตได้ว่าที่เนี่ยจะเป็น ทะเลสาบล้อมรอบหมดเลยค่ะ การตกแต่งที่นี่ค่อนข้างจะเรียบง่ายนะคะ สำหรับมาชื่นชมธรรมชาติจริงๆ เมืองเฮโนล่านี่จะเป็นเมืองที่สวยงามมากนะคะในฤดูร้อน แล้วก็จะมีฤดูร้อนเนี่ยจะมีประชากรเนี่ยเพิ่มขึ้น ไม่ใช่เพิ่มขึ้นเพราะว่า คนที่อยู่อีกเมืองหนึ่งมาท่องเที่ยว หรือมาพักบ้านพักตากอากาศของตัวเอง แล้วก็ วิถีชีวิตของคนที่นี่ก็ เด็กที่เติบโตขึ้นมาก็จะย้ายถิ่นฐานไปที่อื่นไปเรียนหนังสือที่อื่น เพราะว่าที่นี่มี โรงเรียนถึงแค่มัธยมปลาย แต่ถ้าจะไปเรียนต่อสายอาชีพ หรือจะไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยต้อง แยกไปอยู่อีกเมืองเมืองหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นร้านกาแฟนะคะ เป็น ถ้าใครมาเฮโนล่าจะต้องแวะมาที่นี่ค่ะ ก็ เค้กอร่อยนะคะที่นี่ ค่ะ เป็นร้านเล็กๆค่ะ มโนก็ มา สั่งกาแฟดื่มค่ะ อันนี้คือ เป็นบรรยากาศข้างในร้านนะคะ เดี๋ยวออกไปข้างนอกจะเป็นวิวที่สวยงามมากค่ะ อันนี้เป็น บรรยากาศรอบๆของร้านกาแฟนะคะ ร้านกาแฟชื่อว่า Coffee Kailas นะคะ ที่เมื่อกี้นี้มโนให้ดูภาพภายในนะคะ อันนี้คือบริเวณรอบนอกของร้านกาแฟที่นี่ค่ะ อันนี้เป็น signature ของเฮโนล่าเลยนะคะ ส่วนมากผู้คนที่มาที่นี่ชอบมาดื่มกาแฟมา relax ที่นี่นะคะ นี่ค่ะ คือบริเวณล้อมรอบก็จะมีขายกาแฟ ข้างในแล้วก็จะมีขายไอศครีมด้วย แล้วก็มีที่ให้นั่งได้คุยกันได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็บางคนก็นั่งเรือมาค่ะ นั่งเรือมาก็แวะมาดื่มกาแฟที่นี่ นี่เป็นส่วน บริเวณล้อมรอบของ ร้านกาแฟที่นี่ค่ะ ค่อนข้างจะมีผู้คนเริ่มเข้ามา ก็พยายามที่จะถ่ายเพื่อที่ไม่ให้ติดผู้คนนะคะ ตรงนั้นเป็นที่ขายไอศครีมค่ะ พอถึงฤดูร้อนผู้คนที่นี่จะมีความสุขดื่มกับธรรมชาติ แล้วก็เพราะว่า เมือง เฮโนล่าเนี่ยค่อนข้างจะหนาวนาน มีความเย็นนานนะคะ พอมาเจออะไรที่แบบ เกิดธรรมชาติอย่างเงี้ยเราจะมีความสุขมาก อันนี้คือคนเมืองหนาวนะคะ จะมี ความรู้สึกแบบนี้ อย่างเมื่อก่อนมโนก็ไม่รู้สึกอะไร รู้สึกเฉยๆ แต่พอเราอยู่นานไปแล้วเรารู้สึกว่าการที่เราได้อยู่ในเมือง หนาวนานๆ ได้เจออากาศที่อุ่นๆ ได้นั่งดื่มกาแฟ กินเค้กอร่อยๆ เป็นอะไรที่เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มาก เป็นเรื่องที่มีความสุขมาก ได้มองอะไร สิ่งสวยงามรอบข้าง ได้เห็นสีเขียวมากกว่าสีขาว เพราะว่าหิมะที่นี่ จะเยอะมากนะคะ ความหนาวความเย็นมันเยอะมาก พอเรามาได้อยู่ กับธรรมชาติอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีค่ะ แล้วเขาก็จัดตกแต่งสวนได้สวยงามมาก เข้ากับทุกสิ่งทุกอย่าง ได้ลงตัว ที่นี่ยังมีการแสดง ประมาณเดือนกรกฎาจะมีการแสดงของ จะมีการแสดงเขาจะมีห้องแสดงละครของเขาที่นี่นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าปีนี้จะมีไหม เพราะว่าเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดเกิดขึ้นในประเทศฟินแลนด์ก็โดนยกเลิกไปหลาย ๆ อย่าง ก็จะมี พื้นที่ ที่เราได้ชื่นชมธรรมชาติ นะคะ แล้วก็ที่ตรงข้างหน้านี้นะคะ ตรงป้อมสีแดงๆอะค่ะ จะเป็นที่เขาไว้แสดงละคร จะเป็นอย่างนี้ทุกๆปี ยังไม่แน่ใจว่าปีนี้จะมีไหม แล้วก็ผู้คนที่นี่พอถึงฤดูร้อนจะนิยมใช้จักรยานนะคะ มากกว่ารถยนต์ เพราะว่ามันได้ชื่นชมธรรมชาติแล้วก็แบบ เขา คนที่นี่เขาจะกังวลมากเกี่ยวกับการดูแลธรรมชาติที่จะต้องไม่มีสารพิษ ปะปนให้น้อยที่สุด นะคะ วันนี้มโนก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเฮโนล่าภาค 2 ค่ะ ยังมีอีกหลาย ๆ ที่ที่มโนอยากพาไปชมนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้มโนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ